เป็นวันพระขึ้น15 ค่ำเป็น5เป็นวันที่เราพุทธบริษัททั้งหลายทั้งบรรพชิตคฤหัสถ์ อุบาสกอุบาสิกาใคร่ทำสัมมาปฏิบัติ รักษาอุโบสถศีล รักษากายวาจาจิตให้มีสติปัญญาให้มีสมาธิมีปัญญา ในวันธรรมสวนะเช่นวันนี้ การรักษาจิต โดยใช้สติควบคุมนั้น ก็คือเจริญ ศีลสมาธิปัญญานั่นเอง แต่เราไม่เข้าใจในการปฏิบัติศีล แต่เข้าใจคิดผิดว่าเรามารับศีลกับพระ แล้วก็เป็นผู้มีศีลก็ยังใช้ไม่ได้ ผู้ทรงศีลทรงธรรม ก็ต้องมีสติประจำสัมปชัญญะมีความรู้ขณะลมหายใจเข้าออก ตลอดรายการ ด้วยการเจริญธรรมสัมมาปฏิบัติในหน้าที่ และเรามาปฏิบัติธรรมก็มา บำเพ็ญเนกขัมมะ ปฏิบัติให้จิตสงบ แล้วก็เจริญกุศลภาวนาด้วยการเจริญสติ ปัฏฐานสี่ แนวทางสายเอกของพระพุทธเจ้านั่นเอง สติปัฏฐานสี่นี้ บอกไว้ชัดเจนมากว่ากายในกาย กายเราจะยืนเดินนั่งนอนนี้ สำหรับผู้มาใหม่ก็ดีเก่าก็ตามแต่ก็ลืมกายในกาย กายในคือมีสติให้ครบ จะเคลื่อนย้ายอิริยาบถต่างๆก็กำหนดมีสติตลอดเลยการ ถึงจะเรียกว่าผู้มีธรรมะประจำจิตประจำใจ ถ้าเราขาดสติ แล้วนั้นจิตมันก็จะเพ่นพ่านออกไป ก็ไม่เป็นสมาธิ สมาธิตัวนี้เนี่ยได้แก่ตัวสัมปชัญญะตัวรู้ตัวเข้าใจ ตัวมีเหตุมีผล รู้นอกรู้ในรู้อริยบทรู้ความเป็นอยู่ของชีวิต แล้วก็รู้เหตุการณ์ของชีวิตรู้อะไรจะเกิดขึ้นแก่จิตใจของตน จะเป็นขณะราคะโทสะหรือโมหะมันจะเกิดขึ้นเราก็ต้องรู้ทางนั้น แต่เรารู้แต่ไม่ปฏิบัติ คำว่ามีธรรมะประจำจิตเนี่ยมันต้องรู้จริงรู้ซึ้งรู้ตื้นลึกหนาบาง รู้เข้าไปในภายในก็เรียกว่าภายในกาย กายนอกกายในปัญญาตัวนอกปัญญาตัวใน มันก็เกิดขึ้นกับท่านทั้งหลายเอง ปัญญาตัวนอกเนี่ยช่วยคนอื่น ไม่ได้ ปัญญาตัวในช่วยเราได้แล้วก็ต้องไปช่วยคนอื่นได้ด้วย พระพุทธเจ้าท่านทรงไว้ซึ่งพระปัญญาที่คุณมีปัญญาภายใน ปัญญาถ้าจะพูดตามศัพท์แสงของชาวบ้านก็เรียกว่าปัญญาในตัว ที่เรามาฝึกปฏิบัติกันนั้นต้องการจะสร้างปัญญาให้เกิดในตัวเอง ไม่ต้องการจะไปเอาปัญญาคนโน้นปัญญาคนนี้แต่ประการใด การปฏิบัติธรรมจึงเป็นปัจจตังเฉพาะตัวเองเท่านั้น คนอื่นหาได้รู้ไม่ แต่การปฏิบัตินี้นะไม่ใช่มา เข้าปฏิบัติเข้าเจริญกรรมฐานแล้วถึงจะใช้สติ ต้องใช้ตลอดชีวิต ชีวิตนี้คือมีค่าอันสำคัญของจิต โดยค่าของจิตก็คือชีวิตที่มีประโยชน์ต่อตนและประโยชน์ต่อบุคคลอื่นเขา โดยใช้สติสัมปชัญญะมาควบคุม การปฏิบัติเช่นนี้เนี่ยผู้ปฏิบัติไม่ได้สนใจ ในเรื่องตัวนี้เลย ขาดสติไปมาก ในเมื่อขาดสติไปแล้วจิตใจมันก็หลงเพล่นพล่านไปมีโมหะจริตอยู่ในจิต ในเมื่อโมหะจริตเกิดขึ้นในจิตแล้วขาดความรู้ ขาดความเข้าใจ ก็เป็นตัวหลง เหมือนเราหลงทางไปมันเสียเวลาการกับชีวิตของเรามาก ถ้าเรามีสติอยู่ตลอดรายการแล้วโมหะก็ไม่เข้ามาย่ำยีบีถา ความหลงมันก็ไม่หลง จิตใจก็ไม่งงจิตใจก็แสดงออก ซึ่งเป็นผู้มีปัญญา นี่อย่างนี้ถึงจะเรียกว่าปัญญาในตัวที่เกิดขึ้นแก่ญาติโยมที่โยมมาปฏิบัติธรรมต้องใช้อยากจะให้เกิดปัญญาในตัวเอง ไม่ต้องไปเอาปัญญาของคนอื่นแต่ประการใด ที่เราเรียกว่าคุณของพระพุทธเจ้ารัตนตรัยบางทีถามโยมโยมก็ตอบไม่ได้ ว่าคุณค่าของพระรัตนตรัยมีอะไรอยู่ประจำจิตใจเราบ้าง โยมก็ตอบไม่ได้ คุณค่าของพระรัตนตรัยที่อยู่กับตัวเรานั้นก็คือพระพุทธเจ้าอยู่ที่จิตคือปัญญาคุณปัญญาตัวไหน ต้องการจะใช้ชีวิตให้มีปัญญาเกิดขึ้นกับตัวเอง ไม่จำต้องกล่าวว่าไปหาปัญญาที่นอกตัวแต่ประการใด จึงเรียกว่ากายในกาย เวทนาในเวทนา จิตในจิต ธรรมในธรรม เป็นกิจกรรมที่เราจะสร้างให้แก่ตัวเองให้เห็นโดยเฉพาะ คือปัญญาตัวนอกเนี่ยอยากจะเรียนหนังสือ มีความรู้ธรรมะ แต่ไม่มีธรรมะเพราะขาดปัญญาตัวในที่จะแสดงออกให้เกิดผลในตัวนอกได้ อันนี้การเจริญพระกรรมฐานต้องการให้โยมมีปัญญาในตัว ให้มีสติสัมปชัญญะควบคุมตัวไว้ได้แต่ปัญญาในตัวมันก็เกิดขึ้นมาแสดงออกบอกให้คนอื่นทราบได้ เราสามารถจะเอาปัญญาในตัวเนี่ยไปช่วยลูกช่วยหลานช่วยพ่อช่วยแม่ช่วยคนอื่นได้ ปัญญานอกตัวเนี่ยช่วยใครไม่ได้ ยกตัวอย่างให้เห็นไปเรียนมาถึงปริญญาเอกเป็นด็อกเตอร์กันมากมาย แต่ปัญญาตัวนอกได้แก่เรียนวิชาความรู้ ให้มีวิชาในการฉลาดในการทำงานเท่านั้น ถ้าหากว่าเราไม่เรียนในวิชานั้นมาเราก็ไม่สามารถจะดำเนินงานวิถีชีวิตนี้ ด้วยการทำงานและหน้าที่ได้แน่นอน แต่วิชา ที่เราก็เกิดว่าปัญญาในตัวในเนี่ยมันแสดงออกมาด้วยการฝึกประกรรมฐานทำให้เกิดปัญญาในตัว ทำให้เรารู้ตัวอยู่ตลอดเวลาการ ในเมื่อเรารู้และเราเข้าใจ คนรู้ธรรมะแต่ไม่เข้าใจธรรมะก็เนื่องจากมีแต่ปัญญาตัวนอก อ่านธรรมะอ่านหนังสือพระไตรปิฎก เรียนรู้ธรรมะมาเป็นมหาปรริญญากันก็มากหลาย แต่ปัญญาตัวในมันไม่มีชื่อไม่มีตัวหนังสือ ที่จะมาบอกตัวเราได้ ไม่บอกคนอื่นได้ แต่ปัญญาตัวในเป็นปัจจตังมีความรู้โดยเฉพาะ ของปัญญาที่มันเกิดขึ้นนั่นเอง เกิดขึ้นจากการเจริญสติปัฏฐานสี่ ที่เรียกว่าเนกขัมมะปฏิบัติมาหาความสงบมาบำเพ็ญศีลภาวนา บำเพ็ญศีลภาวนาก็ต้องการให้มีสติกำหนดจิตให้ได้ทุกอริยบท กิริยามารยาทก็สวยสดงดงามจะทำท่าทำทางก็มีระบบมีระเบียบเปรียบด้วยวินัย มันก็จะเกิดแก่ตัวท่านเองโดยเฉพาะ ญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย ถ้าหากว่าเอาคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยสร้างปัญญาให้มันเกิดแก่ตนในตัวไหน เช่นว่ากายภายนอก ก็คือร่างกายสังขาร ในวัตถุต่างๆหรือจะเป็นธรรมศาลาสุธรรมภาวนานี้ก็มันไร้วิญญาณ มันก็เป็นตัวศาลาขึ้นมาก็เรียกว่ารูป นั่นแหละกายภายนอกของบุคคลนั้นที่เราไร้วิญญาณ แต่เรามีทั้งวิญญาณมีทั้งกายนอกมีทั้งกายในมีทั้งจิตมีทั้งใจ มีทั้งเนื้อหาสาระเป็นแก่นสารในตัวเองพร้อมมูลบริบูรณ์ดีแล้ว แต่เราไม่ใช้ไม่เป็น เราใช้ไม่เป็นกันมันถึงจะพูดไม่เป็นทำไม่เป็น แล้วก็ฟังไม่เป็น คนที่ใช้เป็นประโยชน์จากตัวเองก็เรียกว่าฟังเป็น ใช้ก็เป็นพูดก็เป็น มีความเข้าใจในตัวเอง และความเข้าใจในตัวเองเป็นอ่านออกบอกได้ใช้เป็นแล้วก็สามารถจะอ่านคนอื่นออกได้รู้วาระจิตของตนได้เมื่อใด ปัญญาตัวในมันก็จะเกิดขึ้น มันจะผุดขึ้นมาเป็นตัวหนังสือได้เรียกว่าอ่านหนังสือไม่มีตัว มันพันพัวอยู่ในจิตใจเราครบ เพราะเราอัดเข้าไปอัดเข้าไป เหมือนจิตนี่เป็นเครื่องคอมพิวเตอร์อันหนึ่งที่จะต้องอัดเสียงอัดอะไรเข้าได้ใช่ไหม แล้วก็สามารถจะอัดเป็นละล้านตัวคืออารมณ์ของเรานั่นเอง อารมณ์มันเปลี่ยนแปลงสภาพอยู่เสมอ ถ้าหากว่าจิตขาดสติสัมปชัญญะมันก็ผันผวนเปลี่ยนอารมณ์ไปนานาประการ ถ้าเรามีสติมีอยู่ในจิตมันก็ยับยั้งชั่งคิด มันใช้สติปัญญาก่อนที่จะพูดจะคิดจะทำอะไร หรือก็จะได้ประโยชน์จากการทำและประโยชน์จากการคิดริเริ่มดำเนินงาน ทำตัวให้ดีมีปัญญาจะฟังเสียงนกเสียงกาเสียงคนพูดนินทากาลีก็ตาม มันจะรู้ด้วยตัวนาย ไอ้รู้ตัวนายนี่แล้วมันก็ตัวนอกมันก็ไม่อยากจะไปฟังเสียงนินทาเสียงเขาด่าให้ร้ายป้ายสี ก็ไม่อยากจะไปดูของที่เลวร้ายต่อไป ความชั่วมันก็ไม่เข้ามาในจิตใจของเรา ไอ้ความดีความชั่วนี้นะ ไม่ใช่ว่าหมายความว่าเราเป็นคนชั่วแต่เราไปหาชั่วมาเอง และเราก็เป็นคนดีเราก็ไปหาของดีมาเอง ไม่ใช่ว่าความชั่วมันจะวิ่งเข้ามาหาเรา ความหายนะเช่นอบายมุขสุรายาเมาการพนันต่างๆไม่ใช่ว่ามันมาหาเรา เราไปหามันเราไปติดมันเข้าไปติดการพนันไปติดเหล้าเมาสุราติดยาเสพติดเป็นต้น ไม่ใช่ว่ามันเข้ามาหาเราเราเดินไปหามันเอง เราไปแสหามา ถ้าเรามีสติปัญญาดีแล้ว ในตัวในปัญญาตัวใน มันก็ไม่ต้องการที่จะออกไปหาปัญญาตัวนอกที่ว่ามันเป็นเรื่องนั้นเรื่องนี้ปัญญาทางโลกีสร้างอาวุธประหัตประหารกัน มันก็ไม่ต้องไปหาอย่างนั้นแล้ว ปัญญาตัวในคือกายภายในนี่เอง ให้กำหนดว่ากายานุปัสสนาสติปัฏฐาน มีสติกำหนดกายเช่นยืนหนอ5 ครั้ง ขอให้ญาติโยมทำให้ได้ยังไม่มีใครทำได้เลย ตั้งสติไว้ที่กระหม่อมกำหนดว่ายืนลงไป ฉายแสงลงไป ยืนหนอลงไปที่ปลายเท้า ยืนสำรวมจากปลายเท้าขึ้นมาบนศีรษะ ยืนหนออย่างนี้เป็นต้น ถ้าหากว่าสติเราดีแล้วจิตใจมันก็จะอยู่มั่นคงมันจะเกิดปัญญาในภายใน จะรู้อารมณ์ของเรารู้วาระจิตของเราหายใจยาวหายใจสั้นอย่างไร และเราก็จะมีสติควบคุมอยู่เสมอ ภายในมันก็แจ้งชัดแก่ตัวเองตัวเองก็จะอ่านตัวออกบอกได้ใช้เป็นและจะเห็นตัวตายคลายทิฏฐิดำริชอบประกอบกุศล ได้ผลอนันต์เป็นหลักฐานสำคัญเกิดที่ตัวเองทั้งนั้น เพราะปัญญาเนี่ยปัญญาตัวในเนี่ยต้องทำขึ้น ไอ้ปัญญาตัวนอกที่ไปเรียนหนังสือเนี่ยจะเรียนม.1 ถึงม.6 ใครก็เรียนได้ปริญญาตรีก็มีปริญญาโทก็มี ต้องอาศัยศึกษาเล่าเรียนทั้งนั้น แต่ไอ้การศึกษาเล่าเรียนชีวิตนี้น่ะมันมีค่า ชีวิตที่มีประโยชน์นี้ให้เกิดปัญญารุ่งโรจน์โชตนาการเกิดแสงสว่างของจิตใจ จิตใจไม่เศร้าหมองจิตใจก็ผ่องใสปัญญาตัวนี้ไม่มีใครมาศึกษา ไม่มีใครมาแสวงหาความรู้แต่ประการใด ที่ญาติโยมมานั่งกรรมฐานไม่ใช่มากันทรงเดช แล้วได้ของทรงเดชไปเดินจงกรมยังไม่ได้กำหนดจิตทั้งสติปัญญาของตนในตัวไหน ไหนเลยเราจะแก้ปัญหาได้ ก็ไปฟังเขาพูดเสียงนกเสียงกาเขาบอกมานั่งกรรมฐานแก้ปัญหาได้ ถูกต้องตามที่พูดแต่วิธีปฏิบัติไม่ถูกต้องเพราะเหตุใด เพราะไม่ได้ปฏิบัติจริง ทำไม่จริงขาดสมาธิจิตใจก็เคว้งคว้างหาที่เกาะไม่ได้ขาดสติไปปัญญาก็ไม่เกิด ในตัวไหนนี้ไอ้ปัญญาไปเรียนหนังสือมาเนี่ยฉลาดเฉลียว ก็เปลี่ยว ฉลาดเฉลียวเกลียวกราดในวิชาการจะเรียนทันกันได้หมดทุกคน มีพันคนก็เรียนจบในพันคน แต่ปัญญาที่จะได้ในตัวในเรียนจบทั้งครบพันคนไม่ได้ ต้องมีศรัทธามีความเชื่อความเลื่อมใสและเกิดปฏิบัติตัวเองขึ้นมา จะอยู่ในฐานะใด อยู่ในคติใด จะอยู่ในภพไหนจะอยู่ในท่าอริยบทใดจะยืนหรือจะเดินจะนั่งหรือจะนอนจะเลี้ยวซ้ายหรือแลขวาจะคู่หรือจะเหยียดขา ก็ใช้ปัญญาตัวนี้คือสติ กำหนดกายในกาย กายเคลื่อนย้ายก็กำหนดคู่เข้ามาเหยียดออกไปก็ต่างกำหนด สติก็ดีขึ้น สมาธิก็เกิดขึ้นในเรื่องกายเหล่านั้นเรียกว่ากายทิพย์ มันเกิดที่อำนาจทางกายในจิตของเรานี่เอง ไม่ใช่อยู่ที่อื่นแต่ประการใด มีอะไรก็กำหนดได้ทันที อยู่ตรงนี้คือปัญญาตัวไหน เดี๋ยวนี้ไปหาปัญญาแต่ตัวนอกไปศึกษาไปฟังพระเทศ ไปฟังพระบรรยาย ไปบวชชีพราหมณ์ไปฟังพระเทศน์แล้วก็แจกกฐินแจกซองผ้าป่าแจกอะไรกันไม่พักสร้างศาลามั่งสร้างโบสถ์บ้าง อย่างนี้ท่านก็เรียกว่าปัญญาตัวนอก ไม่ใช่ปัญญาตัวในในจิตใจของท่านเลย ท่านจะแสดงออกบอกได้อย่างไร ว่าปัญญาของท่านที่จะแก้ไขปัญหาได้อย่างนี้มันจะมีที่ไหนเล่า เช่นกายานุปัสสนาสติปัฏฐานข้อหนึ่งนี่สำคัญมาก กายยืน ยืนหนอ เอาสติตามจิตให้มันทัน อย่าไปยืนแล้วก็กำหนดไม่ได้นะ ยืนลงไปก็ผ่านไปปลายเท้าอย่าไปวิจัยอย่าไปประเมินผล อย่าไปว่าเกสาโลมาหรือว่าหนังเนื้อหนังมังสัง อาการ32หรือการเจริญสติอันนี้น่ะ มันก็เป็นอย่างนี้หรืออนิจจังไม่เที่ยงทุกขังอนัตตาไม่ใช่ให้พิจารณาอย่างนั้น ให้เราต้องการมีสติในภายในเรียกว่ากายภายในมีสติอยู่ภายนอกเรียกว่ากายภายนอก เช่นเราจะมีจิตนี่มันจะสั่งงานให้เดิน สั่งงานให้หยิบของ จิตมันสั่ง แล้วก็กายก็ทำไปตามจิตที่สั่ง ถ้าสติกับจิตมันอยู่ด้วยกันผนึกเป็นแบบเดียวกันแล้วมันจะสั่งงานที่ถูกต้องสั่งงานที่ดีจะทำอะไรก็สร้างแต่ความดีคิดแต่ความดี ริเริ่มดำเนินงานด้วยความถูกต้องจะทำอะไรมีแต่ได้ไม่มีเสีย แน่นอนที่สุดจะมีความเสียหายหรือบกพร่องไปบ้างก็น้อยเต็มที คนที่บกพร่องงานการมากมายไม่เอางานเอาการขี้เกียจ ตลอดรายการ นั้นหมายความว่าเขาขาดปัญญาตัวนี้ ไม่มีปัญญาที่จะอยู่กับจิตให้มีสติปัญญา อยู่ในภายในได้เขาจึงขี้เกียจ ไม่อยากจะช่วยงานใครแล้วไม่อยากจะทำงานให้แก่ใคร ตัวเองก็จะช่วยตัวเองไม่ได้ และจะพึ่งตัวเองก็ไม่ได้ จะสอนตัวเองก็ไม่ได้ต้องมีปัญญาในตัวถึงจะสอนตัวเองได้ สามารถจะเปลี่ยนระบบนิสัยปัจจัยจากอัธยาศัยที่เลวร้ายกลับร้ายกลายดีได้ ทำให้อัธยาศัยโอบอ้อมอารีวจีก็ไพเราะสงเคราะห์ทุกคนวางตนให้เป็นกลาง มันก็เกิดขึ้นแก่ตัวท่านเองนี่ปัญญาตัวไหน เรียกว่ามันไม่มีตัวหนังสือบอก จะไปดูหนังสือกี่และร้อยเล่มท่านก็แค่นั้นเอง ปัญญาท่านก็เกิดทางโลกียปัญญาปัญญาทางโลกเก่งมากแต่ปัญญาตัวในไม่มีท่านจะแก้ปัญหาชีวิตไม่ได้ ท่านจะแก้ทุกข์ไม่ได้ในเมื่อเกิดปัญหาขึ้นมา ท่านจะแก้อย่างไรแล้ว ก็แก้ไม่ได้เพราะขาดปัญญาตัวใน ผู้ที่จะมีปัญญาในตัวในได้นั้นต้องเจริญพระกรรมฐานตั้งสติไว้เป็นกรรมการกระทำให้ฐานะดี จิตเกาะอยู่ที่งานในสมาธิ ไม่ทิ้งงานและหน้าที่สมาธิก็ดีปัญญาก็เกิดในตัวใน งานการที่ทำนั้นก็ไม่เสียหายจะไม่บกพร่องแต่ประการใด คนที่ทำงานเสียหายและบกพร่องตลอดรายการนั้นเพราะขาดปัญญาตัวใน จะมักง่ายมักได้ ทำอะไรก็มักง่ายมักได้ไม่เรียบร้อยไม่หมดจดไม่ถูกแบบ ทำอะไรก็ ขอไปที เท่านั้นหยาบคายมาก ถ้าคนมีปัญญาภายในละเอียดอยู่กับจิตด้วยการกำหนดจิตได้เช่นดังกล่าวแล้ว สติท่านจะดีขึ้นจิตใจท่านจะละเอียดอ่อนจิตใจท่านจะอ่อนน้อมต่อท่านผู้ใหญ่ จิตใจจะโน้มเอียงไปในทางดีเสมอ จะไม่ริเริ่มในทางที่เสียหายแต่ประการใดจิตจะไม่หลงแหลกแตกลาน ละหลวมเหลวไหลอีกต่อไปทำอะไรก็เป็นแก่นสารทำอะไรก็เป็นเนื้อหาสาระ ก็ได้อาศัยปัญญาในตัวในนี้ ปัญญาตัวในนี้ไม่มีใครไปสนไม่มีใครปฏิบัติกัน หมายความว่าอะไรหมายความว่าสุขทางใจ จิตใจมีความสุขไม่มีทุกข์นั่นแหละปัญญาตัวใน ไม่มีใครจะไปแสหาแต่ประการใด มีความหมายอยู่ตรงนั้นมากมาย ยืนหนอห้าครั้ง บางทียืนได้เอาปากยืนหนอเฉยๆแต่จิตไม่ไปสติไม่ตาม ปัญญาท่านจะไม่เกิดเลย และจะรู้ได้อย่างไรว่าปัญญาตัวในของท่านเกิดแล้ว ต้องทำได้คล่องด้วยแล้วช้าด้วย ตั้งสติไว้ในภายในจิตใจก็ดีจิตใจก็มีปัญญาตัวใน ทำอะไรก็จะแก้ปัญหาแก้อารมณ์ร้ายให้กลับร้ายกลายดีได้ อัธยาศัยที่ใจร้อนรนใจมักง่าย มักได้ มันก็เกิดความละเอียดอ่อนขึ้นมาก็กลายเป็นมรรคแปดกลายเป็นศีลกลายเป็นสมาธิกลายเป็นปัญญา รอบรู้ในกองการสังขารอ่านออกบอกได้ใช้เป็นอารมณ์ของเราเช่นนี้แล้ว เหตุใดเราจะรู้คนอื่นไม่ได้ เพราะปัญญาของพระพุทธเจ้าเนี่ยปัญญาในตัวของพระองค์ท่านเรียกว่าพระปัญญาคุณพระวิสุทธิคุณพระมหากรุณา